สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับผม วันที่เจ็ดนะครับเดือนกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุงชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ เวลาประมาณสัก สามโมงเนาะ นะครับ วันอาทิตย์นะครับพาทุกท่านมาขี่รถเลาะชมวิวนะครับ ถนนเส้นทางสายศรีสะเกษนะครับ สายศรีสะเกษไปขุขันธ์ครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านกะเหลืองนะครับบ้านกะเหลืองเนาะ นะครับมุ่งหน้าเข้าสู่ปั๊มน้ำมันปตท.ศรีสะเกษนะครับ จะแวะไปทำธุระนิดนึงนะครับผม ก็พาทุกท่าน ขี่รถเลาะไปด้วยนะครับผมเนาะ เลาะชมวิวไปด้วยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆฝนตกลินๆนะครับ ชมถนนโล่งๆนะครับผม วันนี้วันอาทิตย์นะครับผมไม่ มีรถนะครับวิ่งผ่านสักเท่าไหร่นะครับ <coughs> เพราะ ฝนตกนะครับฝนตกดินนะครับ ตกดินนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่บ้านกระเหลืองจะเข้าบ้าน หนองครกนะครับ มุ่งเข้าสู่บ้านหนองครก บ้านดอนกลางก่อนนะครับ เข้าบ้านดอนกลางเนาะ นะครับ แล้วก็ บ้านหนองครกนะครับประมาณนี้เนาะ นะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางไปศรีสะเกษนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่นะครับปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ ถนนเส้นทาง สองสองศูนย์นะครับ ยามเช้าๆก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านมาสักเท่าไหร่นะครับทุกท่าน ก็มีอยู่ สองสามคันนะครับวิ่งสวนกันไปสวนกันมาครับประมาณนี้เนาะนะครับ ยามเช้าก็มีฝน ตกรินลินนะครับทุกท่าน ฝนตกรินลินนะครับ รินยามเช้านะครับ ก็แถวแถวอยู่แถวแถว จะเข้าบ้าน ดอนกลางเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับหลังจากผ่านมา บ้านกระเหลืองนะครับ เข้าสู่บ้านดอนกลางนะครับ ศรีสะเกษเก้ากิโลนะครับ จากนี้ไปนะครับผมเนาะ จากบ้าน ดอนกลางนะครับ กระเหลืองกับบ้านดอนบ้านน้องคกอยู่ ใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้ไม่กล้าขับรถเร็วนะครับ เพราะว่าฝนตกรินเนาะ เพราะว่าถนนมันอาจจะลื่นนะครับทุกท่านเนาะก็ ไม่กล้าขับรถเร็วนะครับเพราะมันลื่นนะครับผมเนาะนะครับ เราต้องขับรถ ระมัดระวังนะครับ เพื่อความ ปลอดภัยในการขับขี่นะครับ เพื่อการปลอดปลอดภัยในการขับขี่นะครับทุกท่าน ตอนนี้อยู่ที่บ้านดอนกลางนะครับบ้านดอนกลางนะครับ ดอนกลางอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้างหน้าก็จะเข้าบ้าน เป็นบ้าน หนองคกนะครับบ้านหนองคกนะครับ ก็จะไปเข้าปั๊มน้ำมันไปทำธุระนิดหนึ่งนะครับก็จะกลับนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นบ้านหนองครกนะครับบ้านหนองครก อำเภอเมืองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะ นะครับ แล้วก็เข้าสู่ ปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ เมืองศรีสะเกษนะครับ ใกล้ๆสี่แยกไฟแดงไฟแดงนะครับ ขับเร็วไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า กลัวว่าถนนมันลื่นนะครับทุกท่านเนาะ นะครับก็ไม่กล้าขับเร็วนะครับฝนก็ยามเช้าๆนี้ก็สามโมงกว่าเนาะก็ ลินๆนะครับผมเนาะลินๆนะครับท้องฟ้าก็ ครึ้มๆนิดหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นช่วง หน้าฝนนะครับ เดือนแปดเดือนเก้านะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ทุกทุกท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆเลิฟทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้ เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับเราก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อน นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ